กับสูตรสี่เก้าเก้าเนาะเออนะครับไปตรงกันอยู่สองชุดชุดนี้กับชุดนี้ก็มีสมาชิกนะครับผู้ที่โชคดีเนาะอ่านะครับนำไปจับนะครับก็ถูกโชคดีถูกสามตัวไปนะครับเนาะสลับกันนิดเดียวนะครับหลักร้อยถูกแล้ว มาแล้วครับมาแล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับเป็นสูตรสามตัวนะครับสามตัวบนสำหรับในปกสลาก งวดที่แล้วนั่นนะครับเนาะนี่นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วไปตรงกันกับสูตร สี่เก้าเก้าเนาะเออนะครับไปตรงกันอยู่สองชุดชุดนี้กับชุดนี้ก็มีสมาชิกนะครับผู้ที่โชคดีเนาะอ่านะครับนำไปจับนะครับก็ถูกโชคดีถูกสามตัวไปนะครับเนาะสลับกันนิดเดียวนะครับหลักร้อยถูกแล้วนะครับปกสลากสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับหรือใครยังไม่ได้เห็นในคลิปงวดที่แล้วนะครับเดี๋ยวผม นะครับปักหมุดตรงคอมเมนต์นะครับใครยังไม่ได้ดูนะครับก็กดเข้าไปดูนะครับเนาะซึ่งผมลงให้ก่อนหวยออกนะครับไม่ใช่ว่าหวยออกแล้วค่อยมาลงอ่ะนะครับเข้าก็ว่ากันไปตามเข้าหลุดก็ว่ากันไปตามหลุดนะครับเนาะนี่เลยครับสำหรับในงวดที่แล้ว ก็เยอะเยอะไหมครับเยอะเยอะเนาะเออนะครับแต่มันเลขมันเป็นเป็นพันตัวนะครับเนาะซึ่งผมก็พยายามเต็มที่แล้วครับให้มันได้น้อยที่สุดนะครับนี่เลยครับได้ชุดงวดที่แล้วเนาะเรามาดูในงวดนี้นะครับซึ่ง ก็ผมว่ามันมันมันไม่ใช่ นี่เนาะงวดที่แล้วเป็นโครงการนะครับซึ่งผมนำมาเนี่ยไอ้สูตรเนี้ยนะครับ ซึ่งมันเป็นเฉพาะโครงการนะครับเฉพาะโครงการเนี่ยที่ผ่านๆมานะครับ ก็เข้าไม่ได้ว่าเข้าทุกงวดนะครับเข้าเกือบทุกงวดนะครับสำหรับในสูตรนี้ ซึ่งในงวดล่าสุด ไม่ใช่โครงการนะสินะครับแต่ก็มีสมาชิกถามเข้ามาเนาะก็ขอมาก็จัดให้นะครับเนี่ย ปังอุ๋ยนะครับปังอุ๋ย ก็ลองดูนะครับเผื่อจะ สลากท่องเที่ยวเนาะเผื่อใช้ด้วยกันได้นะครับถ้าใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับเรากลับมาใช้ใหม่นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นโครงการ นโยบายรัฐเนาะเออนะครับ ก็ถ้าเขาไม่เปลี่ยนสูตรใหม่นะครับเนาะ <laughs> นะครับเออกลัวเขาจะรู้จริงเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็ขอให้มาในปก แบบนี้ด้วยแล้วกันนะครับซึ่ง ผมก็ได้จับสองตัวไปให้แล้ว นะครับจับสองตัวแล้วก็สามตัวไปให้แล้วเนาะซึ่งวิธีก็คือ เรามาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้เราจะเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้บวกกันนะครับเจ็ดบวกกับสาม เผื่อใครเข้ามาดูใหม่ ที่ผมจะใช้พยัญชนะก็จะเป็นสีหน้าสีท้ายเนาะซึ่งในงวดนี้มีพยัญชนะแค่สี่ตัวเท่านั้นนะครับปอปลางองูออ่างแล้วก็งองูนะครับ พยัญชนะไม่เอาเอาแค่ อ่ะนะครับเอาพยัญชนะเออนะครับสระไม่เอานะครับผมแกล้งพูดผิดไปงั้นเลยครับเนาะ <laughs> ได้เลยครับนี่ก็เอามาลงเนี่ย สีหน้าสีท้ายนะครับ ส่วนฝั่งนี้เจ็ดบวกกับสามนะครับแล้วก็บวกกับเจ็ดก็จะได้เจ็ด เพิ่มแต้มนะครับแล้วก็ลดแต้มเนาะก็จะเป็นหก เจ็ด แปดนี่ดูเจ็ดตัวนี้เป็นหลักนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับเราก็เอาเจ็ดมา จะเป็นเจ็ดนะครับแล้วก็แปดแล้วก็หกนี่นะครับ ก็จะได้ชุดก็จะประมาณนี้นะครับ จับคู่สองตัวนะครับเรามาจับสองตัวก่อนนะครับ สองตัวก็จะเป็น หลักสิบเนาะก็คือหก หกแล้วก็ เจ็ด แปด ก็จะเป็นหก หก หก เจ็ด หกแล้วก็แปด หกเนาะอืมนะครับ หก เจ็ด แปดแล้วก็เจ็ด เจ็ด แปด เจ็ด หก เจ็ด แปดนะครับแล้วก็เป็นแปด หก แปด เจ็ด แปด แปด แปดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในหลักร้อยนะครับหลักร้อยเนี่ยในงวดที่แล้วนี่นะครับ นี่นะครับในงวดที่แล้วหลักร้อยก็คือเราจะมาดูตัวนี้นะครับเราจะเอาสองตัวนี้บวกกันเนี่ยงวดที่แล้วก็เอาสองตัวนี้บวกกัน ก็พยัญชนะท้ายเนาะสี่ตัวท้ายนะครับโดยที่หลักหน่วย เนี่ยตัวนี้นะครับ ห้ากับห้าบวกกันก็จะได้ศูนย์ ศูนย์ตัวนี้นี่นะครับ ก็ได้ศูนย์ เก้า แปดก็ลดแต้มเนาะ เรามาดูในงวดนี้ งวดล่าสุดนะครับ ก็เป็นเจ็ดบวกเจ็ดก็จะเป็นสี่ สี่ สาม สองนะครับในหลักร้อย แล้วก็จับใส่นะครับ ก็จะเป็น สอง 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 อ่ะนี่นะครับ ก็หลักร้อยเป็นสามเนาะก็จะเป็นสาม หก หก สาม หก เจ็ด สาม หก แปด สาม เจ็ด หก สาม เจ็ด เจ็ด สาม เจ็ด แปด สาม แปด หก สาม แปด เจ็ด สาม แปด แปด หลักร้อยเป็นสี่นะครับก็จะเป็นสี่ สี่หกหก สี่หกเจ็ดสี่หก แปด สี่เจ็ดหกสี่ เจ็ดเจ็ดแล้วก็ สี่เจ็ดแปด สี่แปดหก สี่แปดเจ็ดแล้วก็สี่ แปดแปดอ่ะนี่แหละครับสามตัวบนนะครับยังไงก็ขอให้มาอีกนะครับขอให้ ปกสลากนะครับสองแบบนี้นะครับสองแบบนี้ ขอให้เข้ามาสามตัวบนเหมือนเดิมนะครับอ่ะซึ่ง ไปดูว่าคล้ายกันกับสูตรสี่เก้าเก้าไหมนะครับ สี่เก้าเก้านะครับ ก็คล้ายกันในตัวตัดเนาะอืมนะครับถ้าจะนำไปตัด สองตัวเนี่ย สี่เก้าเก้าก็จะมี เจ็ดห้าสาม เจ็ดสองสามเนาะเนี่ยก็จะมีสามเจ็ดนะครับ เนี่ยถ้าตัดสองตัวนะครับถ้านำไปตัดสองตัวเล่นนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับก็เป็นไปได้ เนี่ยหรือตัดสี่แปดนะครับผมก็ชอบอยู่นะครับแล้วจะมีตัวตัวหนึ่งนะครับ ที่ มันเลขมันเด่นนะครับเลขมันเด่นทั้งปกสลากนะครับ ปกสลากแบบเดิมนะครับอ่านะครับแล้วก็จะมีแบบ แบบแบบที่ผมจับนะครับซึ่งมันจะเป็นจังหวัดเดียวกัน น่าจะได้ดูคลิปกันหลายท่านแล้วแหละเนาะเนี่ยที่เป็นจังหวัดเดียวกัน นะครับอันนี้เป็นแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ผมจะนำ เนี่ยจังหวัดเดียวกันนะครับแม่ฮ่องสอนเหมือนกันมาทำ ในสูตรนั้น ก็มีนะครับก็จะมี แปดหกเหมือนกันเลยนะครับมีแปดหกเหมือนกันเนี่ย เนี่ยนะครับ ก็จะมีแปดหก แปดห้า แปดสี่เนี่ยแปดสี่ สี่แปดเนี่ย เหมือนกันเลยนะครับ นี่นะครับปกสลากที่เป็นจังหวัดเดียวกัน แล้วก็แปดสามเนาะ แปดสาม สามแปดเนี่ย นี่เลยครับ ก็ลอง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 ไปพิจารณาดูนะครับเผื่อจะจับเป็นเลขสองตัวนะครับเนาะอ่ะนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีถ้าจะมานะครับถ้าจะมา ผมว่านะครับ น่าจะมาในบนนั่นแหละครับเพราะว่าล่างเนี่ยนะครับติดดับแปดนะครับติดดับสิบล่างแปดนะครับ สิบล่างดับแปดนะครับสถิติก็คือสามสิบสี่งวดติดนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าติดดับสิบล่างเนาะก็ลองจับไปหลักหน่วยก็ได้นะครับหกแปดนะครับหกแปด สี่แปดก็ได้สามแปดก็ได้นะครับตามดวงเนาะลองจับไปลองนำไปพิจารณาดูนะครับชอบชุดไหนอีกนะครับ เจ็ดแปด นะครับก็ไม่ดุนะครับเนาะแต่นี่แหละครับที่ผมวงให้นะครับก็คือในตัวที่ผมชอบนะครับตัวที่ชอบในงวดนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้สามตัวตัวนี้ ซึ่งไปคล้ายกันกับในสามตัวนะครับของสูตร สาม สอง สาม หกเนาะอ่านะครับในงวดที่แล้วลงงวดแรกนะครับไม่มานะครับให้ไปสอง สาม หก ส่วนงวดนี้ผมก็ตามต่อนะครับให้มาสาม เจ็ด เจ็ดเนี่ย บังเอิญว่าตรงกันนะครับบังเอิญว่าตรงกันเลยนะครับไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับส่วนสูตรเจ็ด สี่ สองนี่สูตรที่เคยตัดเข้านะครับเจ็ด สองในงวดนั้นนะครับงวดนี้ก็เอามาลงอีกนะครับ ก็ได้เก้า สี่ สาม มีไหมนะครับในนี้ไม่มีนะครับอ๋อก็ก็ลองดูนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับในงวดที่จะถึงนี้นะครับยังไงก็ ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับแต่ละคลิปที่ผมจะทำขึ้นไปเพื่อ นำให้ทุกท่านไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับสำหรับใน สูตรนี้ แบบนี้เป็นแบบเดิมนะครับแบบของปีที่แล้วนะครับปกสลากนี่ นี่นะครับ ชอบตัวไหนก็จับไปนะครับถ้าถามผมผมก็ในชุดนี้ ชอบก็จะมีสี่ สามแล้วก็หก สามนะครับ ก็อาจจะมาบนก็ได้นะครับหรือมาล่างนะครับวันนี้ผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับเนาะลองเอาไปดูนะครับ ส่วนสูตรลับก็ตามนั้นนะครับลงให้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับลงให้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับสาม สี่ สี่ สาม สาม สามนะครับก็รีบไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเนาะเออนะครับไม่แน่เลขอาจจะมาออกตัวเดิมก็ได้นะครับ ตัวเดิมของงวดที่เป็นภูชีดาวนะครับนี่เลยครับ เป็นภูชีดาวซึ่งเป็นปกสลากซึ่ง มันคล้ายกันกับงวดล่าสุดที่ผมทำปกสลากนะครับในจังหวัดเดียวกันเนาะ ซึ่งเป็นภูชีดาว ผมมารูปให้ดูนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมก็ไม่ได้การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าจะมาหรือเปล่านะครับ ก็ไปดูเป็นแนวทางนะครับชอบก็ติดตามนะครับไม่ชอบก็ ผ่านได้นะครับถ้าไม่ชอบก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับเนาะ อืมนี่นะครับ เนี่ย ก็จะเป็นปกสลากในจังหวัดเดียวกัน นี่นะครับเนี่ยเนี่ยมันคล้ายๆกันกับ งวดล่าสุดซึ่งเป็นแม่ฮ่องสอนเหมือนกันนะครับซึ่งผมก็ นำจับมานะครับเนี่ย ไม่แน่อาจจะออกเหมือนงวดนั้นก็ได้นี่อาจจะมีติดตัวเลขนี้มาด้วยเนาะเออนะครับข้างบนอาจจะออกเป็นแบบนี้นะครับเบิ้ลอาจจะออกเบิ้ลออกหามก็ได้ ก็ซึ่งสี่งวดเนี้ย ติดเจ็ดมาทุกงวดเลยนะครับ ถ้าเจ็ดมาอีกในงวดนี้ก็คงจะไม่แปลกนะครับเนาะเนี่ย แต่ก็มัน เหลือเนาะเนี่ยเนี่ยเหลือที่ยังไม่ออกนะครับเจ็ด เหลืออยู่เจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดหกเจ็ดหกหกเจ็ดออกหรือเปล่าออกหรือยังนะครับก็ไม่แน่นะครับอย่างน่าจะอย่างนะครับเนาะเออนะครับเนี่ย เลือกออกมาตัวเดิมเจ็ดสองนะครับก็ลองดูนะครับเป็นเพียงแนวทาง นะครับยังไงก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เอาไปจับดูนะครับเลขสามตัวเนาะไม่แน่นะครับวันนี้ท่านอาจจะโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับถูกเลขท้ายสามตัวก็เป็นได้นะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ